สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาทานข้าวกันนะคะ มีตำถั่วนะคะ ปิ้งไก่ ก็มีข้าวเหนียวค่ะ ทานข้าวกันนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ไก่ปิ้ง ตำถั่ว ก็มีกุ้ง กุ้งต้มก็ใส่เครื่องนะคะ ใส่กะปิ ใส่พริกไทย ค่ะ ก็มาปรุงรสชาติใหม่นะคะ เพราะที่ซื้อมาเขาบอกว่ากุ้งต้มหวาน แต่ว่ามันจืดไปนะคะ ก็ใส่เครื่องใส่อะไรนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ทำกับข้าวทานเองนะคะ มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปเดี๋ยวมันก็อร่อยเอง ยกตำถั่วนี่ไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อมา แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกไปนะ พรุ่งนี้จะเอารถไปล้าง แล้วก็ ไม่ได้ล้างมาตั้งแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมายังไม่ได้เอารถไปล้างเลย ล้างรถเสร็จแล้วว่าจะไปเล็มปลายผมด้วยนะคะ หลัง ตรงนี้มัน พอมันยาวออกมาแล้วมันเป็นคันๆนะคะ ภาษาบ้านเราเขาเรียกมันหนหวย ต้องไปเอาออกสักนิดนึงนะคะ ที่ล้างรถก็มาเลยถนนคนเดินไปนิดนึงนะคะ จะร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยสามสิบจำไม่ได้ แต่เขาทำดีมากเลยนะคะ ก็มีบัตรให้ด้วยว่าถ้าล้างครบสิบครั้งอ่ะ ก็จะฟรีหนึ่งครั้ง วันนี้เพิ่งไปเป็นครั้งที่สองนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันนะคะ มีตำถั่ว ปิ้งไก่ ก็ มี เป็นกุ้งต้มนะคะ ที่เอามาปรุงใหม่ พอดีที่ซื้อมารสชาติมันยัง จืดไปนะคะ ก็เลยเอามาใส่เครื่องใส่อะไรใหม่ ได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ร้อยแปดสิบเก้าบาทได้สองแพ็คนะคะ หมาเห่า หมาเห่าไข่ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งจากสงขลานะคะ มันเรียกว่ากะปิกุ้ง กุ้งเป็นตัวๆเลย หมาเห่าหมาเห่า อันนี้ต้องแบ่งทานนะคะ กุ้งต้มเครื่อง ก็จะใส่ พริกใส่ พริกไทยนะคะ ก็จะเก็บไว้ได้นาน จริงๆเป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ ที่ได้มาจากโลตัสก็เอามา ใส่กับกุ้งกับอะไรนะคะ อันนี้ไม่หมดเลย ช่วงนี้ใกล้วันหยุดนะคะ ก็จะหยุดยาวหลายวัน ก็จะกลับบ้านนะคะ กลับบ้านไปดูนาดูบ้าน ก็ประมาณสามชั่วโมงนะคะ จากนี้ไป แต่ต้องออกตอนเช้า จะได้ถึงนู่นประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ จากนี้ไปอุบลร้อยห้ากิโล จากนั้นเลยไปอีกนิดนึงก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าก็ถึงนะคะ แต่คงไม่ค่อยได้ไปเล่นน้ำ ไม่ได้เล่นน้ำนานแล้วค่ะ ก็อยู่กับหลาน อยู่กับพี่สาว ใครไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องของ รถอาจจะติดขัด รถจราจรแน่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปนะคะ แล้วก็ ถึงอากาศจะร้อน แต่ว่าก็มีน้ำใจให้กันบนท้องถนนนะคะ ค่อยๆไปด้วยกันก็ ถึงจุดหมายด้วยกันนะคะ กุ้งพอมาต้มใหม่แล้วอร่อยกว่าเดิมค่ะ นี่ก็จะทานได้อีก สามสี่ วัน เยอะเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ที่เขาเป็นฮีทสโตรกกัน ฮีทสโตรกแปลว่าอะไร เป็นภาวะร่างกายขาดน้ำ เพราะว่าอากาศมันร้อน อย่างวันนี้ สามสิบสาม องศา ร้อน อากาศร้อนมาก นะคะ ก็ต้องดื่มน้ำ ยังไม่ต้องรอให้ว่าตัวเองต้องหิวน้ำแล้วก็ดื่มน้ำนะคะ <coughs> แต่ดื่มให้มัน เป็นประจำ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ดื่ม ไม่ใช่ไปดื่มครั้งเดียวเยอะๆนะคะ ร่างกายมันจะ รับไม่ได้ มันจะเหมือนกับว่าร่างกายเรารับน้ำเยอะเกินไป ค่อยๆดื่ม ทุกชั่วโมง ทุกครึ่งชั่วโมงก็จิบ แต่ถ้าเราต้องออกไปข้างนอกหรือทำงานหรือออกกำลังกาย แล้วก็ดื่มไว้เยอะหน่อย ก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกาย เพราะว่าร่างกายมันเสียเหงื่อเสียเกลือแร่เยอะนะคะ ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวที่เป็นโรคหัวใจวายนะคะ ก็ฮีทสโตรกกันเยอะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นไม่ใช่มะเขือเทศนะ เป็นมะเขือส้ม จะลูกเล็กๆนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะ เริ่มวันแรกของเดือน วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหน ซักผ้าเสร็จแล้วก็ทำกับข้าวค่ะ ใส่พริกเข้าไป อันนี้ทำ ทำเองนะคะ ทำกับข้าวไว้ทาน จะทำง่ายๆนะคะ ปูไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย มีอะไรก็ใส่ลงไป อันนี้ก็ใส่เครื่องสมุนไพรบ้านเรานะคะ ที่มี ก็มันต้ม มันต้ม มันแก้ว มันแก้วบานเฮ้านะคะ โลละยี่สิบบาทนะคะ นี่ไป ทานส้มตำ ร้านหนึ่ง แต่ว่าส้มตำไม่ค่อยอร่อย เหมือนว่าเขาเอามะละกอที่มันใกล้จะสุกแล้วอะ มาตำ มันก็เลยกลายออกรสหวานๆนะคะ จะชอบเปรี้ยวเค็ม ไม่ชอบหวานก็เลย แต่ก็เกรงใจเขา ก็กินคำสองคำ แต่กินข้าวเหนียวหมด ก็รีบกลับมา ต้องไปซื้อร้านใหม่นะคะ แถวหน้าวัดโพธิ์นะคะ ก็ซื้อมาสองถุงเลย อันนั้นรสชาติดี ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เรื่องของอาหารการกินแล้วแต่ถูกปากใคร ชอบกินแบบไหนอ่ะ บางทีเราไม่อร่อยคนอื่นอาจจะอร่อยก็ได้นะคะ ก็ไม่เหมือนกันแต่ละคน ค่ะ แต่ถ้าเราทำทานเองเราก็ปรุงรสชาติที่เราชอบได้นะคะ แล้วก็สะอาดปลอดภัย กุ้งตัวใหญ่ เคยแพลนตารางไหมคะ แบบว่าคิดว่าวันนี้จะไปไหนมาไหน วันนี้จะทำอะไร จะออกไปไหนอย่างเงี้ย แต่บางวันก็ไม่ได้ไปอย่างที่เราคิดไว้ค่ะ บางทีมันขี้เกียจออกไป ก็อยู่บ้านเฉยๆ เพราะนั้นถ้าจะออกไปก็คือออกไปเช้าเลย ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวออกไปเลย แต่ถ้าสายกว่านั้นแล้วขี้เกียจไม่ออกไป เป็นพริกไทย อืม ก็จะเผ็ด แต่เราไม่ต้องกินเยอะนะคะ กินนิดเดียว อืม แต่เดี๋ยวจะกินมัน มันแครอทจะสี สีส้ม มันแก้ว จะเป็นสีแดง แต่ไม่เคยกินมันญี่ปุ่น ก็เคยอยู่ เคยอยู่ครั้งสองครั้งนะคะ แต่ว่ามันแพง กินมันบ้านเรานี่แหละ มา อันนี้ก็ต้ม ซื้อมาต้มเอง กินข้าวคนเดียว กินข้าวคนเดียวก็อร่อยคนเดียว ตำถั่ว ตำถั่วส้มตำ ก็เข้ากันนะคะ กินกับปิ้งไก่ จริงๆต้องไปกินตรงทุ่งนา กินข้าวป่าอะไรเงี้ย ห่อไปก็ไปกินนั่งกิน แต่เราจะไปหากินข้าวป่า มีเพื่อนที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นะคะ มีสวนเศรษฐกิจพอเพียง มีผัก มีอะไรต่างๆมากมาย เดี๋ยวว่างๆเราก็ไปเยี่ยมเยียนนะคะ อร่อยมาก